อัสสลามุอะลัยกุมนะครับวันนี้นะครับเจอกันอีกแล้วนะครับเป็นมังครับอีซูซุปัตตานีนะครับวันนี้นะครับเป็นมังจะพามาชมนะครับว่ารุ่นที่หายากนะครับแล้วก็สีนะครับสวยมากเลยนะครับและก็น้อยคนนะครับที่จะออกรถนะครับรุ่นนี้นะครับ มันจะพามาชมนะครับวันนี้นะครับเป็นรุ่นที่หายากนานๆนะครับที่จะได้มาสักทีนะครับวันนี้นะครับได้สัมผัสกับตัวจริงเลยเป็นตัวท็อปของเรานั่นเองนะครับผมราคา 740,000 บาทเท่านั้นนะฟังก์ชันหลักๆเลยนะครับก็คือเป็นเบาะหนังมาให้นะครับและ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับใครที่สนใจนะครับติดต่อไปมังได้เลยครับที่เบอร์ 0856721695 นะครับหรือแฟนเพจก็ได้นะครับเซลมังอีซูซุปัตตานีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ